สวัสดีครับท่าน วันนี้เราได้มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้จะเป็นเรื่องเล่าเขย่าวขวัญจากทางบ้าน ที่ได้ส่งมาร่วมรายการกับเรานะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อแจงเป็นลูกสาวคนเดียวของแม่นวลซึ่งเป็นแม่บ้านเก่าแก่ของเรา นวลเป็นคนต่างจังหวัดมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่อายุ 14 ปี คือเมื่อ 20 กว่าปีก่อนเธออ่อนกว่าดิฉันแค่ 2-3 ปีเท่านั้น นวลเองก็รับใช้เรามาตลอดไม่ยอมไปไหน จนกระทั่งพ่อแม่บังคับให้กลับไปแต่งงาน นวลก็ได้หายหน้าไปแค่2 ปี ก็ขอกลับมาอยู่ใหม่ พร้อมกับลูกสาวตัวน้อยที่ชื่อแจงคนนี้แหละค่ะ นวลเลิกกับผัวขี้เมาอย่างเด็ดขาดแล้ว เธอผูกพันกับเรามาก และตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินให้ลูกเรียนหนังสือ นวลอยู่ใต้ชายคาเราอย่างอบอุ่น เธอว่าอย่างนั้นทุกวันนี้นวลก็เลยเหมือนญาติคนหนึ่งของเราค่ะ เวลาปิดเทอมราวเดือนตุลาคมของทุกปี ดิฉันจะยกโขยงไปพักที่หัวหิน น้องชายของดิฉันมีคอนโดอยู่ที่นั่นค่ะ เราไปที่นั่นเป็นอาทิตย์อาทิตย์ บางทีดิฉันกลับมาดูแลงานซึ่งเป็นกิจการของครอบครัวเราเอง เมื่อเห็นว่าเรียบร้อยดีก็กลับไปที่หัวหิน พอเบื่อก็กลับมากรุงเทพ ชีวิตก็จะประมาณนี้ค่ะ จนกระทั่งเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นเมื่อราว 2-3 ปีก่อน เราก็ไปอยู่หัวหินกันแต่ไม่นานค่ะ แค่ไม่กี่วันแจงก็กลับไปกับพวกเราด้วย โดยปล่อยแม่ของเธอเฝ้าบ้านอยู่ที่กรุงเทพ ตอนนั้นแจงอายุ 16 ปีเท่านั้น แจงเป็นเด็กขยัน หน้าตาน่ารักสมวัย เราไม่ได้เห็นเธอเป็นลูกคนใช้ แต่แจงก็ไม่ได้เห่อเหิม เธอเรียกเราว่าคุณทุกคน แต่เสียอย่างเดียวเท่านั้น เธอแก่นแก้วเหลือเกิน นิสัยห้าวและซนมาก วันหนึ่งขณะซ้อนมอไซค์คนงานที่หัวหิน เขาก็ชี้ให้เธอดูกองเลือดริมถนน บอกว่ามีคนยิงกันตายตรงนี้ แปลกมากที่รอยเลือดยังอยู่ ทั้งๆที่มีฝนตกหนักมาหลายวันแล้ว คนงานเล่าว่าคนตายเป็นหนุ่มหน้าตาดี เชื่อกันว่าเขาถูกฆ่าเพราะไปรักผู้หญิงที่มีเจ้าของแล้ว นาทีนั้นเองไม่รู้อะไรมาดลใจให้แจงเกิดซาบซึ้งในเรื่องนี้ เธอขอให้เขาจอดรถลงไปดูรอยเลือดใกล้ๆ แล้วเธอก็เกิดคิดอุตริก้มหยิบก้อนกรวดเปื้อนเลือดขึ้นมาก้อนหนึ่ง แล้วก็เอามาใส่ กระเป๋ากางเกงด้านขวาเอาไว้ ตอนแรกไม่มีใครรู้หรอกว่าแจงทำอะไรลงไป แต่ตอนที่ขับรถกลับกรุงเทพทุกคนได้กลิ่นเหม็นเน่าในรถ ทำให้ต้องโทษกันวุ่นวายว่าใครไปเก็บอะไรมา หลานคนเล็กของดิฉันอายุแค่10 ขวบ เป็นเด็กผู้ชายค่ะ ส่วนเอาเรื่อง ผลก่อนเก็บปูฉวนตัวโตใส่ถุงพลาสติกมาแล้วมันตาย เน่าส่งกลิ่นเหม็น คราวนี้ก็สงสัยจะเก็บมาอีก แต่แกยืนยันว่าแกเปล่านะ ไม่ได้เก็บอะไรมาเลยครับ แกก็บอกตามความจริง และที่แปลกคือกลิ่นเน่าดังกล่าว เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป คือจู่ๆก็ได้กลิ่น แต่อีกอึดใจต่อมาก็ไม่มี ราวกับดับสวิตช์ไฟยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ พอรถกลับถึงบ้านกลิ่นเน่าก็หายไป แต่แล้วมันก็ก่อตัวขึ้นอีกในห้องของนวลตอนกลางคืน มันเหม็นมากจนนวลต้องออกมานอกห้อง มานั่งที่โต๊ะหินริมสนาม และแล้วเธอก็เห็นภาพที่ทำให้ต้องตกใจสุดขีด ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่หน้าห้องที่เธอนอนกับลูกสาว เว็บแรกนวลคิดทันทีว่าต้องเป็นขโมย เธอเล่าว่าตัวชาเพราะความกลัว กลัวว่าเขาจะหันมาเห็นเธอเข้า กลัวว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายลูกสาวที่นอนอยู่คนเดียว กลิ่นเน่ายิ่งรุนแรงขึ้นเหมือนมีใครเอาศพมาทิ้ง นวลไม่กล้าขยับตัว เธอนั่งอยู่ในเงามืด ส่วนชายที่เธอเห็นนั้นมีแสงไฟจากถนนส่องถึง เวลาผ่านไปชั่วอึดใจ นวลเริ่มสังเกตเห็นถึงสิ่งผิดปกติ ชายผู้นั้นยืนตัวแข็งทื่อผิดมนุษย์มนา นอกจากนั้นยังมีเสียงไหลจ๊อกคล้ายคนเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ให้น้ำไหลเป็นเส้นลงมากระทบพื้นซีเมนต์ นวลค่อยๆเขยิบและจ้องมองร่างนั้นตาไม่กระพริบ แต่แล้วเธอก็ต้องกรีดร้องสุดเสียง แต่เปล่าเลยไม่มีเสียงออกจากลำคอของเธอแม้แต่น้อย สิ่งที่นวลเห็นคือศีรษะของร่างนั้นแหว่งหายไปเป็นแถบ มันสมองหลุดเพลเป็นก้อนไหลออกมากองอยู่ตรงไหล่ แล้วไหลลงมาตามร่างดวงตาของเขาเบิกโพลงแข็งทื่ออ้าปากค้าง ของเหลวบางอย่างไหลออกมานองพื้น เธอเห็นชัดว่ามันคือเลือด แต่มันเหม็นมาก มีกลิ่นเน่า และมีเสียงครางโหยหวนเบาๆ ดังมาจากร่างนั้น นั่นคือภาพสุดท้ายที่นวลเห็นก่อนที่เธอจะสลบไปจนเช้า ป้านิดแม่ครัวมาพบเข้าก็ต้องตกใจกันใหญ่ ส่วนแจงนั่นแหละ รอนอนหลับเป็นตายค่ะ แต่พอรอรู้เรื่องจากปากผู้เป็นแม่ทั้งที่ยังสั่นเทาไม่หาย เธอก็ถึงกับตาโตเอามืออุดปากอย่างตกใจสุดขีด คราวนี้ทุกคนถึงกับขนลุกซู่เมื่อรู้ว่าแจงได้ทำอะไรลงไป เขามากับก้อนกรวดเปื้อนเลือดตรงจุดที่ถูกยิงตาย มาเพื่อบอกบางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะเป็นความเห็นอกเห็นใจในชะตากรรมที่เด็กน้อยมีให้กับคนตาย หรือเขาอาจจะมาเพื่อขอส่วนบุญอย่างที่โบราณเล่ากันไว้ก็ได้ค่ะ สุดท้ายแจงต้องนั่งรถทัวร์ไปหัวหินกับนวลผู้เป็นแม่ เอากรวดก้อนนั้นกลับไปไว้ที่เดิม และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณดวงนั้น เธอบอกว่าเข็ดแล้ว แต่ยังบอกดิฉันว่าแอบเสียดายที่ไม่ได้เห็นกับตาตัวเอง น่าจะถูกแม่ตีเสียให้เข็ดจริงๆค่ะ เรื่องเล่าสยองขวัญจากทางบ้านที่ส่งมา ก็จบลงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ